ปักหมุดห้ามพลาดร้านนี้ที่ Amphawa ใครมาต้องถ่ายรูปเช็คอินดิบสดจากชุมชนคลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน
ค่ะ วัตถุ save
สวัสดีสวีดัสกับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาร้านข้าวใหม่ปลามันมาถึงก็ว้าวมากๆเลยนะคะเพราะร้านเขาทำด้วยไม้ไผ่ซึ่งไม้ไผ่หลายหมื่นลำนี่นะคะทำจากชาวประมงนะทุกคนการผสมผสานความโมเดิร์นและรากเหง้าของชุมชนเขาไว้ด้วยกันนอกก็มีที่เดินเล่นนะครับสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้ตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาจำหน่ายนะครับทุกคนส่วนของกาแฟก็มีเหมือนกันนะครับคาเฟ่จะตกแต่งวาดภาพออกมาเป็นความวิถีชุมชนมาถึงแล้วก็ต้องกินซีฟู้ดสดและดูน่าทานมากๆเลยนะครับทุกคนเมนูปรุงแบบดั้งเดิมใช้วิถีแบบแม่กลองแท้กุ้งสีมันเยิ้มเลยต้มยำกุ้งจัดเต็มมาแบบน่าทานเป็นรสชาติต้นตำรับไทยแท้หมึกผัดไข่เค็มก็อร่อยสุดๆและแล้วเมนูที่ชอบก็มานั่นก็คือปูไข่คนบอกเลยว่าปูไข่ที่นี่เนื้อแน่นมาก
เป็น ด้าน ตรง ใน ซึ่งใน ดู ต้ม เป็น ปลา ทุก เมนูปลาทอดก็อร่อยสุดๆไอ
ไอติมใบชะครามมีที่นี่ที่เดียวไอติมลำแพนหวานเปรี้ยวสดชื่นสามารถมากันได้นะครับที่ร้านข้าวใหม่ปลามันมาง่ายมากอาหารอร่อยบรรยากาศดีวิถีชุมชนใจฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ
ก็ อ่ะ ทุก